สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกัน ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราเดินทางกลับบ้าน เราขึ้นมาทำงานที่ต่างจังหวัด พอถึงช่วงวันหยุด เราก็จะเดินทางกลับบ้าน ทุกครั้งที่เรากลับบ้าน จะไม่เคยเดินทางกลับบ้านคนเดียวเลย เนื่องจากว่าเราจะชวนแฟนของเราไปด้วย คือแฟนกับเรานั้นมาทำงานที่ต่างจังหวัด และบ้านเรากับบ้านแฟนนั้นอยู่ในจังหวัดเดียวกันเลยนั่นแหละค่ะ ที่ทุกครั้งเวลากลับบ้าน เราจะกลับพร้อมกัน แต่ว่าครั้งที่มันเกิดเรื่องราวชวนหลอนนั้น มันเกิดขึ้นช่วงที่เราจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านคนเดียว เหตุการณ์ในวันนั้นเรายังคงจำได้ดีเลยค่ะ เรื่องราวที่เราเจอมาก็คือ ในวันนั้นที่บ้านของเรามีงานบุญ ซึ่งก็เป็นงานบวชของน้องชายและมันก็ตรงกับวันหยุดของเราด้วย ที่มันตรงก็เพราะแม่อยากจะให้เรากลับมาด้วย เลยจัดให้ตรงกับวันที่เราหยุดงาน ในวันนั้นเราก็ชวนแฟนดิบดีแล้วล่ะค่ะ ว่าจะพาแฟนกลับมาด้วย แต่แล้วมันก็ไม่เป็นไปตามแผน เนื่องจากว่าที่บริษัทของแฟนมีงานเร่งด่วนเข้ามา แฟนก็เลยไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาพร้อมกับเราได้เราก็เลยจำเป็นสุดๆที่ต้องเดินทางกลับบ้านคนเดียว ในตอนแรก แฟนก็ไม่อยากให้เราขับรถกลับไปคนเดียว มันก็อันตราย แต่มันก็มีเหตุที่ว่าเราจะต้องพารถกลับ เพราะว่าช่วงเวลาที่เรากลับก็เป็นระยะเวลาที่สั้นๆ ไม่ได้หลายวัน เราขับรถส่วนตัวมันจะสะดวกมากกว่า จะกลับตอนไหนก็ได้ ก็เลยเลือกที่จะพารถ ในวันนั้นก็เป็นวันศุกร์เราเลิกงานสักประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็น ก็กลับมาบ้านพัก และก็เตรียมตัวจัดกระเป๋า เราจะกลับไปแค่วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ต้องเดินทางกลับขึ้นมาทำงานต่อ ก่อนที่เราจะกลับนั้นคือแฟนก็พูดว่า ขับรถคนเดียวก็ระวังตัวหน่อย อย่าขับเร็ว ถ้าง่วงไม่ไหวก็ให้พักระหว่างทาง หรือถ้ามีใครโบกรถมีใครเรียกก็อย่าไปเที่ยวรับ เพราะเราเดินทางคนเดียวมันอันตราย เขาก็พูดเตือนเราไว้ตั้งแต่แรกๆก่อนที่จะเดินทาง ว่าอย่าเผลอเที่ยวรับใครขึ้นมาในรถ เราก็รับปากรับคำดิบดีค่ะ เราออกเดินทางมาจากบ้านพักเวลาสักประมาณหกโมงเย็น เดินทางออกมาเรื่อยๆไม่ได้ใช้ความเร็วมาก ในช่วงที่เรายังคงอยู่ในตัวของจังหวัด ก็ยังคงมีรถราผู้ร่วมเดินทางบนถนนเยอะ เนื่องจากก็เป็นช่วงเลิกงานถนนหนทางก็ยังคงเป็นสี่เลน ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆในช่วงนั้นก็ยังคงมีไฟที่อยู่ตามเกาะกลางถนนหรือว่าข้างๆทางที่ส่องสว่างมองเห็นได้ชัดเจน จนกระทั่งพอเราขับออกมาจากตัวจังหวัด และมุ่งเข้าสู่จังหวัดอื่น เส้นทางก็เริ่มที่จะเล็กลงเรื่อยๆซึ่งเริ่มต้นจากที่เป็นถนนสี่เลน ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงที่เป็นถนนแค่สองเลน และสองข้างทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าที่สลับกับบ้านคนบ้าง เส้นทางที่เราเลือกใช้ก็เป็นเส้นทางตามชนบท เนื่องจากว่าเราดูเส้นทางจาก จี พี เอส แล้ว และก็เลือกใช้เส้นทางที่ระยะเวลาในการเดินทางที่เร็วที่สุดสั้นที่สุด เพราะเราต้องการเดินทางกลับไปให้ถึงบ้านเร็วๆเราขับมาได้สักพัก จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เราก็เห็นว่าแฟนโทรเข้ามา เลยกดรับสาย ในตอนนั้นก็เปิดลำโพงฟัง เพราะว่าเราขับรถอยู่ ก็คุยกับแฟนแฟนก็เลยถามว่าตอนนี้เราขับมาได้ถึงไหนแล้ว เราก็อธิบายแฟนไปว่าถึงไหนแล้วค่ะ แฟนก็ถามว่ากินอะไรหรือยัง เราก็บอกว่ายังไม่ได้กินอะไรเลย เดี๋ยวกะว่าจะแวะที่ปั๊มข้างหน้า จะแวะพักรถสักหน่อย เราก็ขับต่อมาอีกสักพัก ก็ไปเจอปั๊มปั๊มหนึ่ง ซึ่งเป็นปั๊มที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็มีร้านสะดวกซื้อ เราจะหาพวกข้าวแกงกิน แต่มันไม่ได้มีขายแล้วนะเวลานี้ เราก็เลยไปซื้อพวกอาหารสำเร็จรูปในร้านสะดวกซื้อ ซื้อมาเสร็จก็เข้าไปนั่งกินในรถ เพราะว่าเราไม่กล้าไปนั่งกินข้างนอก ก็สตาร์ทเครื่องรถทิ้งเอาไว้ แล้วก็นั่งกินข้าวจิบกาแฟ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้นฝั่งคนขับ เราก็สะดุ้งตกใจนิดหนึ่ง ว่าใครมาเคาะกระจกรถ เราก็เลยหันไปดู ก็เห็นว่าเป็นชายแก่ๆคนหนึ่ง แกแต่งตัวเสื้อผ้าสกปรกมอมแมม เราก็คิดว่า แกน่าจะเป็นคนเร่ร่อนที่อยู่แถวบริเวณนี้ เพราะดูจากสภาพของแกแล้ว แกมีรถจักรยานอยู่คันหนึ่งที่จอดอยู่ข้างๆ แล้วก็มีพวกของเก่าขวดน้ำพลาสติกใส่ถุงผูกอยู่ที่ท้ายรถ เราก็ตกใจนะ ว่าทำไมแกถึงมาเคาะกระจกเรียกเรา ในตอนนั้นเราไม่ได้เปิดกระจกลงนะคะ ก็พูดผ่านกระจกไปว่า มีอะไรหรือเปล่าคะลุง คุณลุงคนนั้นก็ตอบมาว่า ลุงขอตังค์หน่อย ไม่มีตังค์กินข้าว แกก็เอามือลูบไปที่หน้าท้องแสดงอาการหิวข้าวแล้วก็ขอตังค์ ด้วยความที่เราเป็นคนสงสารคนแก่ เราก็เลยมองหากระเป๋าตังค์และหยิบตังค์มาจำนวนหนึ่ง เลื่อนกระจกมานิดนึงแล้วก็สอดเงินเข้าไป เราก็กลัวเหมือนกันค่ะเลยไม่ได้เปิดกระจกรถลง แกก็รีบรับเงินจากเราไป แล้วแกก็ปั่นจักรยานออกไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้ดูว่าแกปั่นจักรยานไปทางไหนยังไง เราก็ไม่ได้สนใจค่ะ ก็นั่งกินข้าวต่อจนเสร็จ จากนั้นเราก็ขับรถต่อ ขับออกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงช่วงที่เป็นถนนสองเลน บริเวณนี้ไม่มีบ้านคนเลย สองข้างทางจะเป็นป่า เราขับไม่ได้เร็ว ขับมาได้สักพักหนึ่งเรามองเห็นในระยะไกล เหมือนกับว่า มีรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานนี่แหละค่ะอยู่ข้างหน้า คือไฟรถของเราส่องไปเห็น เราไม่ได้เห็นไฟท้าย เห็นเพียงแค่ว่าเป็นเงาดำๆคล้ายกับคนขี่รถ และเสื้อคนขับ ซึ่งมันเป็นเสื้อสีขาว พอกระทบกับแสงมันก็เลยมองเห็นได้ชัด ในตอนนั้นเราไม่ได้เอะใจอะไร คิดเพียงว่า น่าจะเป็นชาวบ้านแถวนี้ ที่เขาขี่รถกลับบ้าน จนพอเราขับไปในระยะที่ใกล้มากขึ้น จนกระทั่งกำลังจะขับผ่าน เราก็เหลือบไปมองตรงกระจกข้างรถ ก็ทำให้เราตกใจ เราเห็นว่า เป็นคุณลุง คนที่ขอตังเราเมื่อตะกี้ตอนที่อยู่ที่ปั๊ม แล้วที่แปลกใจยิ่งนักก็คือ แกปั่นจักรยานมาถึงนี้แล้วหรอแล้วแกจะไปไหน ไฟรถของแกก็ไม่มีเลยมันอันตรายมาก แต่เราก็ไม่กล้าที่จะจอดรถแวะถามอะไรแกนะ เราก็ยังคงขับต่อไปเรื่อยๆด้วยความที่ยังสงสัยอยู่ จนเราขับมาก็ถือว่าห่างจากจุดที่เจอคุณลุงคนนั้นหลายกิโลอยู่เหมือนกัน แต่เราก็มาสะดุ้งตกใจอีกรอบ เพราะว่าเจอแกอีกแล้ว ลุงแกปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้า ที่เราจำได้แม่นเลยก็คือ สภาพของรถและเสื้อผ้าที่แกใส่ ทุกอย่างเหมือนกันเลยค่ะ เราก็แปลกใจและงงหนักมากเฮ้ย แกปั่นมาตอนไหนแล้ว แกไม่น่าจะปั่นได้เร็วขนาดนี้ เรานึกในใจ หรือนี่มันจะไม่ใช่คนแล้วล่ะมั้ง ความที่เราตกใจและประหลาดใจอยู่นั้น ใจเราก็เต้นตุบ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  เราก็เลยขับแซงแกมา แล้วหันไปดูกระจกข้าง ก็เห็นว่าแกปั่นอย่างช้าๆเหมือนเดิม แล้วก็หายไปในความมืด เพราะว่าเราขี่ห่างออกมา ในใจตอนนั้นก็คือเริ่มที่จะกลัวและวิตกแล้ว ว่าไอ้สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันคืออะไร เราก็ภาวนาในใจว่า ถ้าเราเจออีกครั้งก็คงไม่ใช่แล้วล่ะ เรานึกในใจว่าขออย่าได้เจอแกอีกเลย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ด้วยความที่เราตกใจอยู่แล้วก็ตกใจเข้าไปอีกค่ะเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ ก็เป็นเสียงที่แฟนโทรเข้ามา เราก็รับสายแฟนก็ถามปกติว่าถึงไหนแล้ว เราก็บอกอธิบายไป แล้วทีนี้เราก็เลยเล่าเรื่องราวที่เราเจอให้กับแฟนฟังในระหว่างที่เราขับรถอยู่ แฟนก็เลยบอกว่า มันไม่ใช่แล้วล่ะ แฟนก็เลยบอกให้เราตั้งสติไม่ต้องไปสนใจอะไร คือตั้งใจขับรถ และแฟนก็บอกว่าเดี๋ยวจะคุยอยู่เป็นเพื่อน จนเราขับมาได้สักพักอีก เราก็เลยบอกแฟนว่า เนี่ยเธอเราเจอแกอีกแล้ว แฟนก็เลยบอกว่าทำใจดีๆนะ ตั้งใจไม่ต้องไปสนใจแกเลยและไม่ต้องไปหันมองแกด้วยนะ เราก็พยายามที่จะประคองรถพยายามตั้งสติสงบใจตัวเอง คือถ้าเราไม่มีสติเราอาจจะพลาดท่าเสียหลักและเกิดอุบัติเหตุได้ เราเลยพยายามประคองรถขับต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้หันไปมอง จนเราก็ขับผ่านแกไป ในที่สุดเราก็สามารถขับผ่านถนนเส้นนั้นมาได้ จนกระทั่งเข้าตัวของจังหวัดบ้านเกิดของเรา และก็ขับมาถึงบ้านประมาณเกือบๆจะเที่ยงคืน พอในตอนเช้าเราก็ไม่ค่อยสบายใจ เราก็เลยรีบไปทำบุญตักบาตรให้กับลุงแก แต่เราก็ไม่รู้นะว่าแกเป็นคนหรือว่าเป็นผีกันแน่ เพราะว่าตอนที่เราเจอแกนั้น แกก็ดูเหมือนคนปกติ แต่ในระหว่างทางที่เจอแกซ้ำๆหลายๆรอบ เราก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วล่ะแกคงจะเป็นผี เราก็เลยทำบุญอุทิศกุศลไปให้คุณลุงคนนั้น และก็อยู่ร่วมงานบวชของน้องจนเสร็จ และก็เดินทางกลับบ้านมาทำงานต่อ การเดินทางกลับในวันนั้นเราเดินทางกลางวันค่ะจะไม่เลือกเดินทางกลับกลางคืนอีก เพราะเรามีความกลัวและเข็ดหลาบจนไม่กล้าที่จะเดินทางกลับบ้านคนเดียวอีกเลย และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องเล่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคุณผู้ฟังที่ชอบและถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป สำหรับในค่ำคืนนี้ หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย และอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ